ลูกห่านสองตัวนะคะ เป็นผู้รอดชีวิตของเรา ตัวหนึ่งก็คออ่อน อีกตัวหนึ่งก็โดนจิกหัวลอกนะคะ เป็นแผลเต็มเลย แต่น่าจะรอดแล้วแหละ ต้องใจเย็นๆ เนาะ รอลุ้นเอา โอ้ย น่าสงสาร ให้เลี้ยงน้องสามตัว นี่คอเขาอ่อนนะคะ ต้องตั้ง ช่วยตั้ง เอาดูสิ เอาแกนทิชชู่ช่วยนะคะ ช่วยดามคอเขา เดี๋ยวโตขึ้นอีกนิดเขาก็จะคอแข็งขึ้นค่ะ ถ้าตกใจก็จะคออ่อน คอพับ รุ่นก่อนก็เป็นนะคะ ก็หาย โตมาก็หาย นี่ ถ้าไม่ตกใจอ่ะ ก็คอแข็งได้ เห็นไหม แปลกไหม เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่านะ รุ่นก่อนก็มีอยู่ ถ้าไม่ตกใจก็ตั้งคอได้ค่ะ ผู้รอดชีวิต อีกตัวก็โดนไก่สับ เกือบไม่รอด ตอนนี้รอดแล้วครับ เนาะ เลี้ยงน้องไปก่อนนะ เดี๋ยวก็หายลูก น่าสงสาร